โอ้โหขอเสียงกรี๊ดให้กับคุณตุ้ยอีกหนึ่งรอบได้ไหม
สวัสดีครับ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 
อีกหนึ่งรอบ
อันตรายมากครับอย่าอย่าขอเสียงกรี๊ดดีกว่าฮะอันตรายมากนะฮะนะฮะ
อันตรายนะคะเอาว่าเดี๋ยวให้คุณตุ้ยได้ทักทายชาวจังหวัดเชียงใหม่เป็นทางการอีกหนึ่งรอบแล้วกันค่ะ
ครับ โอ้ไม่ได้มานานมากครับกับจังหวัดเชียงใหม่ครับผมทางทางเหนือครับก็ดีใจครับเมื่อเช้าลงเครื่องมายังโอ้ธรรมดาจะมางานบ่อยฮะแต่ช่วงนี้ติดถ่ายละครเรื่องใหม่อยู่ก็เลยไม่ได้มาเลยครับผม
ค่ะสำหรับเรื่องล่าสุดชื่อเรื่องอะไรนะคะ เคยเห็นคนนี้ที่กรี๊ดบ่อยๆชื่อเรื่องอะไรนะคะที่เพิ่งจบไป
อ่า อันนี้อันนี้อันนี้คือสาวเชียงใหม่ของแท้เลยนะฮะอันนี้คือตามตั้งแต่ห้าปีที่แล้วเลยนะฮะนะฮะคนนี้ฮะ
จำหน้าได้นะคะ
จำหน้าได้ฮะจำหน้าได้
แต่ตัวจริงเป็นไงคะหล่อไหมคะใครเป็นแฟนคลับคุณตุ้ย
คำถามนี้ก็อันตรายเหมือนกันนะอย่าถามเลยฮะ
<laughs> หล่อไหมคะเอาหล่อไหมคะ โคตรหล่อนะคะต้องบอกแบบนี้นะคะวันนี้นะคะคุณตุ้ยมานะคะเป็นศิลปินในบูธของ
โอ้โหโคตรหล่อเลยครับ ครับ
Arty Professional นี่แน่นอนว่าต้องมาไขความลับเรื่องความสวยความงามของผู้หญิง
ครับ อันนั้นแน่นอนครับเพราะว่าชื่อเครื่องสำอางก็บอกอยู่แล้วนะฮะผมมาเพราะว่ามาวันนี้เนี่ยผมก็อยากจะมาบอกเหมือนกันว่าจริงๆผู้หญิงแต่งหน้าประมาณไหนถึงจะโดนใจผมอย่างนี้
ใช่แล้วค่ะและนี่คือคำถามเลยเลยค่ะอยากจะทราบว่าเอ๊ะผู้หญิงสไตล์ไหนคะแต่งหน้าแบบโทนไหนที่เป็นสเปคของคุณตุ้ยเลยค่ะ
อ่า ครับ เอาคล้ายๆ เอ็ม ซี เนี่ยฮะ
จริงหรือเปล่าคะโอ๊ยโอ๊ยตายละ
ไม่รู้สึกเราจะอยู่กันสองคนในโลกนี้หรือเปล่าฮะทำไมแถวๆนี้เขาเงียบกันไปหมดเลยฮะ <laughs> ฮะก็ชอบผู้หญิงแต่งหน้าบางๆบางๆครับไม่ต้องหนามากเพราะว่าจริงๆคนเราพอมันสวยเนี่ยคือมันสวยจากข้างในอยู่แล้วนะฮะแต่การแต่งหน้าเป็นการทำให้สวยมากขึ้นน่ารักมากขึ้นนะครับผม
ค่ะ ค่ะชอบแบบสไตล์แบบใสๆนะคะ
อ่าไม่ต้องเยอะมากแต่ก็ไม่ใช่ว่าไม่มีเลยนะต้องมีมากนะ
ไม่ต้องเยอะ ต้องมีบ้างเนาะถ้าหน้าสดมาอย่างนี้ก็ไม่ไหวใช่ไหมคะไหวไหมเอ่ย
ใช่ใช่ครับ อันนั้นมาอยู่กันสองคนดีกว่านะฮะ
ว้าวกรี๊ดได้นะคะกรี๊ดได้นะคะอ่า
ฮะ ครับเขากำลังงงอยู่ฮะว่าใคร
เอาเป็นว่าตอนนี้นะคะเดี๋ยวเราจะเชิญผู้เชี่ยวชาญของ
ฮะ
Arty Professional ของเราดีกว่าเพราะว่าคุณตุ้ยบอกว่าชอบผู้หญิงแต่งหน้าแบบสไตล์ใสๆนั่นเองนะคะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรียนเชิญ
ครับผม
Professional ของเราเลยค่ะ
หน้าคุ้นๆเหมือนเคยเจอ
ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
ครับครับครับอ่านะฮะ
อ่าเดี๋ยวเราจะมีเทคนิคนะคะในการแต่งหน้าแบบสไตล์ใสๆนะคะให้ทุกท่านได้ชมกันค่ะ
เอานี่คือจะแต่งกันแบบสดๆให้ดูเลย
ใช่แล้วค่ะพร้อมกันนี้แล้วนะคะเรามีในส่วนของนางแบบมาด้วยค่ะ
นะฮะ นะฮะ
ขอเชิญเลยนะคะสำหรับนางแบบของเราค่ะ
โอ้ ครับส่งตรงจากเกาหลีครับวงโฟมินิ
ค่ะเพราะว่าเดี๋ยวขอมอบหน้าที่นี้ให้กับคุณตุ้ยและ professional ของเราเลยละกันนะคะ
ครับ อ่าได้ฮะครับผม ยังไงดีครับพี่
ก็เดี๋ยววันนี้เห็นที่บอกว่าอยากได้ใสๆนะครับ
ฮะ อันอันนี้คือน้องเขาตื่นมาเขาเป็นอย่างนี้เลยป่ะฮะมีกรอบตาดำอะไรอย่างนี้มาเลยป่ะฮะ
เขาสวยอยู่แล้ว ใช่สวยอยู่แล้ว
อันนี้คือคือมาอย่างนี้อยู่เลยนะฮะ
แบบนี้เลย
นะฮะอย่างนี้กันถ้าเกิดจะให้ซอฟต์ๆใสๆจะเป็นยังไงได้บ้างพี่
ก็เดี๋ยวพี่จะเน้นที่ผิวแล้วกันเพราะว่าคือผู้ชายชอบผู้หญิงผิวใสนะครับแต่ว่าเราก็ต้องตามใจผู้หญิงเขาด้วย
ฮะ อ่า ครับ
นะครับว่าเทรนด์ผู้หญิงตอนนี้อายไลเนอร์ต้องมานะเขาก็เลยต้องตาดำเลย
ฮะ เฉียวมาเลย
ต้องเฉี่ยวนะครับเราไปคนละครึ่ง
เฉียวมาเลย ครับ
เราก็ต้องเอาใจผู้หญิงด้วย
งั้นคนละครึ่งทางแล้วกัน
คนละครึ่งทาง
ฮะคือคือครึ่งทางเขาไปขอเฉียวเฉียวไว้ใช่ไหม
โอเค ครับใช่
โอเคได้ลองดู
โอเค โอเคครับเดี๋ยวเชิญนั่งเลยครับ
นะฮะ ก่อนเราจะเริ่มแต่งหน้านะฮะเราต้องใส่น้ำมันนะฮะแล้วก็เปิดไฟหรี่ๆนะฮะที่ไม่ทำกับข้าว
อ่าไม่ใช่ นะครับคือนะครับเดี๋ยวเคล็ดลับของผู้หญิงก็คือขาวใสเนียนสามอย่างที่ผู้หญิงต้องการ
นะฮะ ครับ ครับ
นะครับ Arty เราก็มีทั้งสามอันนะครับอันแรกแป้ง
ฮะ
base นะครับตัวนี้ทำให้ผิวขาวนะครับ primer ทำให้ผิวใสนะครับ
นี่นะฮะ
แล้วก็สุดท้ายนะครับ foundation นะครับมอยเจอไรเซอร์สูตรบางเบาทำให้เนียนนะครับขาวใสเนียนจะอยู่ตรงนี้นะครับ
คือครบว่างั้นเถอะ
ใช่แล้วครับ
นะฮะ
เสร็จแล้วนะครับเราก็ผสมกันเลยนะครับเดี๋ยวเราก็จะลองลงที่ผิวหน้าดูนะครับว่าจะใส่ถูกใจตุ้ยหรือเปล่าอ่า
ฮะ อ่า
นะครับ
ครับ
นะครับอันนี้
อันนี้ตรงนี้เขามีบริการแต่งหน้าฟรีด้วยเหรอครับพี่
มีครับตรงนี้ถ้าเกิดใครสนใจก็สามารถมาแต่งหน้าได้เลยนะครับว่า
อ๋อ
อยากจะสวยใสแบบที่ตุ้ยชอบก็ด้านนี้เลยครับ วันนี้เรามี professional หลายท่านนะครับ
ตอนแรกเดินเข้ามาผมยังงงนะครับผมนึกว่า ช่างช่างช่างแต่งหน้าหรือว่าทหารฮะนะฮะ
วันนี้เรามาในคอนเซ็ปต์ Military Art นะครับก็คือ
โหดโหดหน่อยโหดโหด
ใช่คือผู้หญิงเนี่ยเราไป survey มาแล้วผู้หญิงเขาชอบผู้ชายแบบไหนนะครับไอ้ตุ้ยฟังไว้ก็ดีเหมือนกันนะอ่า
ชอบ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 ไงฮะชอบไงฮะ
เขาบอกว่าเขาชอบผู้ชายที่เออเสียสละกล้าหาญแล้วก็เข้มแข็งดูแลเขาได้อ่า
อ๋อฮะ
นะครับ
ชอบแบบนิสัยดีมีเวลาให้ไหมฮะชอบไหมฮะ
อ่าคือเขาบอกว่าไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรก็แล้วแต่นะคนที่ออกมาช่วยเขาก็ใส่ชุดสีเขียวตลอดอ่า วันนี้ตุ้ยก็เลยใส่สีเขียวมาเอาใจสาวๆนะครับ
ครับผม
เดี๋ยวลงแป้งเลยใสๆพูดได้ครับพูดได้
อันนี้คือเขาพูดได้ไหมฮะอันนี้เขาพูดได้ไหมฮะ
เดี๋ยวต้องรอแต่งหน้าก่อนให้เป็นนางแบบนะคะเชื่อว่าหลายๆท่านค่ะชื่นชอบการแต่งหน้าแบบสไตล์ใสๆแล้วล่ะ
อ๋อโอเค ครับครับผม
ถ้าเกิดว่าแต่งแบบโทนแบบนูดแบบนี้ชอบไหมคะ
นูดเลยฮะ
อ่านูด
ถ้านูดก็โป๊สิพี่
นี่ต้องต้องเข้ากับคอลเลคชันใหม่ของเรานิดนึงค่ะพี่ตุ้ยต้องบอกว่านะคะจะเป็นแบบสไตล์เอ่อเป็น
เป็นยังไงฮะ
earth tone นะคะแบบนูด
โทนใสๆนะครับ
อ๋อ
ใช่ใสๆค่ะ
ฮะ
นะนี่เราตัวเนี้ยเดี๋ยวนี้ผู้หญิงเราแต่งหน้าง่ายขึ้นนะครับเพียงแค่เตรียมผิวแค่สามตัวเนี้ย
ครับ
ขาวใสเนียนก็สวยขึ้นทางแล้วเดี๋ยวปัดแก้มปัดแก้มนิดหน่อย
ครับ
นะครับแล้วก็ ทาปากวาวๆนะครับ
อย่างพี่นี่พี่แต่งหรือยังฮะ
พี่ไม่แต่งพี่ตื่นมาสวยเลย
ไม่น่าถามเลยพอกันเลยผมตื่นมาก็เป็นอย่างนี้เลยนะไม่ได้ทำอะไรเลยนะ
เนาะเราพอกัน
ตื่นมาใส่ชุดทหารใส่บูทอย่างนี้เลยนะ
อันนี้เราก็ปัดแก้มเล็กน้อยนะครับอย่างที่บอกผู้ชายสมัยเราก็ชอบผู้หญิงแต่งหน้าอ่อนๆเนาะ
เบาๆเบาๆนะฮะ
เบาๆ แล้วก็ผู้หญิงนี่ก็ดูแลผิวดีด้วยนะครับผิวก็เลยใสๆแต่งหน้าอ่อนๆได้นะครับ
อ่า นะฮะ
อ่า
ตอนนี้เรามีการถ่ายทอดสดออกสู่โลกรู้ด้วยนะฮะ
ใช่อ่าเป็นโซเชียลเน็ตเวิร์กนิดนึงนะคะคุณตุ้ย
อ่า อ่า นะฮะ
อย่างที่ตะกี้ตุ้ยแซวอะไรไว้ออกหมดเลย
<laughs> คือรู้ทั้งเชียงใหม่ว่างั้นเถอะ
เรื่องเชียงใหม่แล้วขอ
ใช่ค่ะ
นะฮะ
อนุญาตนิดนึงฮะเดี๋ยว พี่ขอหยิบลิปกลอสนิดนึง
สีสันมีที่เยอะแยะมากมายนะมีแบบว่ามีให้เลือกเยอะมากเลยนะ Arty นะฮะ
เยอะมากนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
ลิปสติกเราตรงนี้มีแค่บางส่วนนะตรงนี้แล้วเรามีสองร้อยกว่าสีนะครับสำหรับลิปสติกเอง
อ๋อ สีน่ากินมากนะนึกว่าไอติมนะฮะ
นะนอกจากสีแล้วยังมีกลิ่นด้วยนะครับเป็นกลิ่นเออที่สาวๆชอบก็เป็นกลิ่นสตรอเบอรี่ครับ
อื ม
นะครับส่วนลิปมันที่กำลังทาในกลิ่น bubble gum นะครับคือความหอมหวานขนมนั่นเองนะครับ
อันนี้เราคือเราเคยเจอใช่ไหมฮะ
เคยเจอกันครับ
พี่เคยแต่งหน้าให้ผมด้วยใช่ไหม
ครับ
งานงานอะไรก็ไม่รู้แต่รู้ว่าแต่งแล้วหล่อมากใช่ไหมนะฮะ
ปกติคุณตุ้ยแต่งหน้าไหมคะอยู่บ้าน
แต่งติดขนตาปลอมด้วยเดียว
ครับติดขนตาปลอมพี่จะบ้าเลยนะ
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่นะคะ
ไม่ใช่เพชรยะ นะฮะก็ก็โดนแต่งหน้าที่กองละครประจำ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่าใช่ก็ต้องมีบ้างใช่ไหมคะแต่งใสๆเนาะ
นะฮะ ใช่มีฮะ ครับผม
อ่ะ
เขาบอกว่าติดขนตาปลอมเดี๋ยวแฟนคลับนะคะน้ำตาไหลกันเลยทีเดียว
นะฮะ ครับก็จะมีปัดปัดเราเลยเสร็จแล้วสวย
เสร็จแล้วสวยแล้วนะครับ
โอ้
โอ้โห
ยตายแล้วครับครับผม
เป็นไงคะเป็นยังไงบ้างคะ
เป็นไงเล่าเป็นไงเล่า
ครับคือเราต้องมีคอนเซ็ปต์นิดนึงครับเพราะว่าผู้หญิงเนี้ยแต่งหน้านานไม่ได้เพราะว่าผู้ชายมารอแล้ว
ครับ จริงๆผมก็ไม่ชอบแต่งหน้านานนะอันนี้ถือว่าพี่แต่งหน้าเร็วมากเพราะว่าเวลาเวลาผมถ่ายละครผมจะแต่งผมจะบอกช่างแบบว่าพี่พี่แต่งแต่งนิดแป๊บเดียวมันไม่ต้องเยอะไม่ต้องนานอะไรเงี้ยฮะอันนี้อันนี้ถือว่าเป็นการแป๊บเดียวที่สวย
ครับ ใช่ สวยเลยเพราะว่าเรามี makeup สำคัญก็คือ makeup base สีขาวนะครับตัวนี้แล้วก็ตัวนี้ primer ใสครับแล้วก็รองพื้น สูตรบางเบาทำให้เนียนขาวใสเนียนครับใช้สามตัวนี้แล้วจะแต่งหน้าห้านาทีเสร็จ
เอาเป็นว่า
โอ้โห
เอาเป็นว่าง่ายๆ Arty มีให้เลือกคือทางเลือกใหม่ให้ด้วยนะฮะใน
ครับ
ใช่แล้วค่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเดินขึ้นบนเวทีดีกว่านะคะเพราะว่าทุกท่านจะได้มองเห็นนางแบบของเราอย่างชัดเจนนะคะว่าแบบนี้เลยค่ะเป็นไงคะพี่ตุ้ยถูกใจไหมคะ
วันนี้ นะฮะ ครับ นะฮะน่าเอากลับบ้านจังเลยนะฮะ
โอ้โห
นะฮะ
แบบนี้เลยนะคะเอาเป็นว่านะคะต้องขอขอบคุณนะคะสำหรับ
ครับ
professional ของเราด้วยนะคะจาก
ครับ
Arty นั่นเองค่ะรวมไปถึงนางแบบด้วยขอขอบคุณมากค่ะขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
ครับครับครับ
ครับครับและนี่ถ้ามีเวลาจะให้แต่งหน้าผมด้วยนะเนี่ยนะฮะ
เอาเอาอย่างนั้นเลยนะจริงๆแล้วชอบสไตล์แบบนี้อยู่แล้วใช่ไหมคะสำหรับผู้หญิง
ใช่ นะฮะ ใช่ครับเพราะ ไวมากและสำหรับผมผมชอบด้วยนะกับการแต่งหน้าไวๆเพราะบางทีการการแต่งหน้านานมันมันไม่ได้ได้อะไรด้วยนะนะฮะซึ่งซึ่งซึ่งจริงๆถ้าเราแต่งแต่งไว้แล้วเราได้คุณภาพด้วยผมว่ามันจะดีอย่างนี้เลยนะฮะ
ค่ะ อ๋อหอเรียกได้ว่าถูกใจนะคะสาวๆได้ยินกันแล้วนะคะเพราะฉะนั้นสามารถเอาไปปฏิบัติใช้ได้นะ
ฮะ ถูกต้องครับผม
อ่ะเอาเป็นว่าเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาค่ะเชื่อได้ว่าหลายๆท่านนะคะอยากจะฟังพี่ตุ้ยร้องเพลงอีกสักสองสองสามเพลงอยากได้ยินไหมคะ อ้าวไม่ได้ยินอีกแล้วพี่ตุ้ยกลับเลยนะอย่างนั้นอ่ะ
อันตรายเหมือนกันครับคำถามตรงนี้นะ
อันตราย แล้วนะคะ
ครับพวกเขากำลังอึ้งกับความน่ารักของผมอยู่ฮะผมก็เจอว่าผมน่ารัก
อ่ะ เอาว่าเดี๋ยวไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะเดี๋ยวยกหน้าที่นี้ให้กับคุณตุ้ยต่อเลยแล้วกันค่ะ
ขอบคุณสำหรับเสียงกรี๊ดอันดังลั่น โอ้โห คนเชียงใหม่อึ้งจริงๆอ่ะ